กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าจีนคนหนึ่ง คุมเรือสำเภาเดินทางค้าขายแถบชายทะเลจากเมืองจีนมาถึงเมืองสงขลา เมื่อขายสินค้าจนหมดแล้ว ก็จะซื้อสินค้าจากสงขลาบรรทุกสำเภากลับไปขายเมืองจีน ปฏิบัติอยู่เช่นนี้เป็นเนืองนิตย์ วันหนึ่ง เมื่อขายสินค้าหมดแล้ว ก็เข้าเมืองสงขลาเพื่อซื้อสินค้ากลับไปขายเมืองจีน ระหว่างที่เดินซื้อสินค้าอยู่นั้น พ่อค้าได้เห็นหมากับแมวคู่หนึ่งมีรูปร่างหน้าตาน่าเอ็นดู จึงขอซื้อหมากับแมวคู่นั้น
หมากับแมวคู่นี้น่ารักจัง ซื้อกลับไปดีกว่า
พ่อค้าเมืองสงขลาก็ขายหมาและแมวทั้งคู่ให้กับพ่อค้าคนจีน พ่อค้าคนจีนก็พาหมาและแมวลงเรือสำเภาเพื่อเดินทางไปด้วยกัน ฝ่ายหมากับแมวก็ลงไปอยู่ในเรือ พออยู่ได้นานๆก็เกิดความเบื่อหน่ายและอยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านสงขลา จึงปรึกษากันหาวิธีการที่จะกลับบ้าน หมาได้บอกกับแมวว่า
โอ๊ยเบื่อ
เบื่อเจ้าเรือสำราญนี้สินะ
เบื่อหมานี่แหละ อยู่ใกล้ๆอยู่ได้รำคาญ เฮ้อที่จริงก็เบื่อเจ้าเรือโคลงเคลงนี่แหละนะ คิดถึงสงขลาจัง มีวิธีว่ายน้ำเข้าฝั่งยังไงได้บ้างนะ
ฟรีสไตล์กรรเชียงกบผีเสื้อ
ปะโถเอ้ยไม่ได้ถามว่าว่ายท่าไหน ถ้าว่ายก็ว่ายท่าหมาท่าแมวนั่นแหละ แต่จะว่ายยังไงให้รอดไปถึงอีกฝั่งต่างหาก
พ่อค้าเรือสำเภานั้นมีแก้ววิเศษสำหรับกันจมน้ำ หากใครได้พกไว้ติดตัวจะว่ายน้ำไปไหนก็ไม่จม
ลูกแก้ววิเศษที่ทำให้ไม่จมน้ำ
แมวจึงคิดอุบายที่จะได้แก้ววิเศษนั้น โดยไปข่มขู่หนูให้ขโมยแก้ววิเศษของพ่อค้ามาให้ โดยที่หนูขอหนีขึ้นฝั่งไปด้วย
อย่ากินข้าเลยนะ ข้าแค่มาหาเนยกิน ข้าทั้งผอมโสโครกขี้โรคเป็นวัณโรคแถมโควิดด้วย ถ้ากินไปต้องติดโรคแน่ๆ นี่เจ้าหนู ถ้าแกไม่อยากเป็นอาหารของข้า แกต้องไปเอาลูกแก้ววิเศษของพ่อค้าเรือสำเภานั้น เอามาให้ข้าให้ได้ เข้าใจไหม
เมื่อเจ้าหนูได้ยินเช่นนั้น จึงคิดข้อต่อรองเพื่อจะหนีขึ้นฝั่งไปด้วย เพราะก่อนหน้านั้นเจ้าหนูแอบได้ยินหมากับแมวปรึกษากันเรื่องขึ้นฝั่งและเรื่องจะขโมยแก้ววิเศษของพ่อค้าเรือสำเภา
ได้ ข้าจะช่วยเจ้าขโมยแก้ววิเศษ แต่ข้าขอหนีขึ้นฝั่งกับพวกเจ้าด้วย ตกลง ข้าอนุญาตให้เจ้าหนีขึ้นฝั่งไปกับพวกข้าก็ได้
เมื่อเรือเดินทางมาถึงเมืองสงขลาอีกครั้ง หนูก็ลอบเข้าไปลักเอาดวงแก้วของพ่อค้ามา โดยอมเอาไว้ในปาก แล้วทั้งสามหนีลงจากเรือว่ายน้ำจะไปขึ้นที่ฝั่งหน้าเมืองสงขลา ขณะที่ว่ายน้ำมาด้วยกัน หนูซึ่งว่ายน้ำนำอยู่ข้างหน้า ก็นึกขึ้นได้ว่าดวงแก้วที่ตนเอาไว้ในปากนั้นมีค่ามหาศาล เมื่อถึงฝั่งหมากับแมวก็คงจะแย่งกันเอาไป จึงคิดจะหนีหมากับแมวขึ้นฝั่งไปตามลำพัง แมวก็ว่ายน้ำตรงหรี่เข้าไปหาหนู ฝ่ายหนูเห็นแมวตรงเข้ามาก็ตกใจ นึกว่าแมวเข้ามาจะตะปบ จึงว่ายน้ำหนีสุดแรง และไม่ทันระวังตัว ดวงแก้ววิเศษที่อมไว้ในปากก็ตกลงจมหายไปในน้ำ เมื่อดวงแก้ววิเศษจมน้ำไปแล้ว ทั้งหนูและแมวต่างก็หมดแรง ไม่อาจจะว่ายน้ำต่อไปได้ สัตว์ทั้งสองจึงจมน้ำตาย กลายเป็นเกาะหนูเกาะแมว อยู่ที่อ่าวหน้าเมืองสงขลา ส่วนหมาก็ตะเกียกตะกายว่ายน้ำไปจนถึงฝั่ง ด้วยความเหน็ดเหนื่อย หมาจึงขาดใจตาย กลายเป็นหิน เรียกว่าเขาตังกวน อยู่ริมอ่าวสงขลา ส่วนดวงแก้ววิเศษที่หล่นจากปากของหนู ก็แตกแหลกละเอียด เป็นหาดทรายเรียกกันว่า หาดทรายแก้ว อยู่ทางด้านเหนือของแหลมสน ยื่นออกไปในอ่าวสงขลา จังหวัดสงขลา